เรื่องดีๆกับประกันภัย พบกับยุ้ยและเรื่องดีๆกับประกันภัยค่ะ คุณผู้ชมคะข่าวในเรื่องของการโจรกรรมรถยนต์นั้นมีให้เราเห็นกันอยู่บ่อยครั้ง หลายครั้งที่ตามรถยนต์กลับคืนมาได้ แต่อีกหลายครั้งนั้นรถนั้นก็สูญหายไปเลยค่ะ คราวนี้เป็นกรณีของคนร้ายนะคะ ที่อาศัยจังหวะที่เจ้าของรถลงไปเปิดประตูเพื่อขับรถเข้าบ้าน เข้าไปชิงรถยนต์และขับหนีไป โดยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหากมีการทำประกันภัยไว้จะได้รับความคุ้มครองอย่างไร ช่วงนี้ยุ้ยอยู่กับคุณสุขเทพจันทร์ศรีชวาลา ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนจะมาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ค่ะ คุณสุขเทพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณสุขเทพคะโดยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากเจ้าของรถยนต์ทำประกันภัยไว้จะได้รับความคุ้มครองอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของการประกันภัยถ้าทำประเภท 1 หรือประเภท 2 ไว้นะครับ ก็จะได้รับการดูแลความคุ้มครองครับ
แล้วในกรณีที่รถยนต์ถูกตามคืนกลับมาได้ แต่มีการเปลี่ยนในเรื่องของอะไหล่หรือว่าชิ้นส่วนรถยนต์ต่างๆ บริษัทประกันภัยจะมีความคุ้มครองในส่วนนี้ด้วยไหมคะ
ครับก็ในกรณีนี้มี 2 กรณีนะครับ ถ้าในกรณีที่เราตามคืนมาได้ภายใน 45 วัน นะครับ เราก็จะ ทำให้รถคันนี้กลับไปอยู่ในสภาพเดิม และคืนให้กับลูกค้า
ค่ะ
แต่ถ้าแบบหลัง 45 วันนั่นหมายความว่าทางประกันภัยได้จ่ายเงินทุนประกันให้กับลูกค้าไปแล้ว
ค่ะ
เราจะต้องถามลูกค้าว่าลูกค้าต้องการที่เอารถคืน หรือว่าต้องการจะเก็บเงินเอาไว้ ถ้าลูกค้าต้องการเอารถคืน
ค่ะ
เราก็จะซ่อมแซมรถนั้นให้สมบูรณ์กลับไปให้กับลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าเป็นสิทธิ์ของลูกค้าในการที่จะตัดสินใจว่าอยากจะเก็บเงินไว้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคืนเงินครับ
วันนี้มีคำถามจากทางบ้านจากคุณสุขเทพเป็นคำถามจากคุณอัศเดชจากจังหวัดลพบุรีนะคะ ส่งคำถามว่าเพิ่งซื้อรถยนต์และทำประกันภัยไว้แต่ว่ายังไม่ได้รับกรมธรรม์ค่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้ไปขับรถชนรถคันอื่น
ครับ
จะได้รับความคุ้มครองจากบริษัทประกันภัยไหมคะ
ก็อย่างที่เตือนทุกอาทิตย์นะครับว่าถ้าในกรณีที่ชำระเงินแล้วขอให้มีใบเสร็จรับเงินนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยถึงแม้ว่ากรมธรรม์ยังไม่ได้ ทางประกันภัยก็จะให้ความคุ้มครองครับ
สุดท้ายนะคะรบกวนที่คุณสุขเทพฝากเรื่องราวดีๆกับการประกันภัยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้มีกรมธรรม์ประกันภัยหลายรูปแบบมากนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมก่อนที่จะเลือกซื้อประกันภัย ก็ขอให้ดูว่าถูกใจกับที่เราต้องการมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อประกันครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเชื่อว่าน่าจะได้รับความกระจ่างเกี่ยวกับในเรื่องของการประกันภัยเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ซึ่งการประกันภัยนั้นไม่ได้หมายความถึงแค่ชีวิตของคุณ แต่อาจจะรวมถึงทรัพย์สินที่คุณหวงแหนด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณสุขเทพเป็นอย่างสูงขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ส่งต่อกลับไปทางด้านนู้นนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมกันอยู่ค่ะ